มาแล้วค่ะ คุณผู้ชมนี่คือ น่าจะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งภาพประวัติศาสตร์ ของการเมืองไทยก็ว่าได้นะคะ บุคคลที่เคยเป็นหนึ่งในภาพแทนความขัดแย้งของสังคม เขาถูกรัฐประหารเมื่อปี สี่เก้า เขาถูกดำเนินคดีหลายๆคดีค่ะ แล้ววันนี้ เขาก็ได้เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้วนะคะ หลังจากที่ประกาศมาถึง ยี่สิบ ครั้งกับการ อยู่นอกประเทศมา สิบเจ็ด ปี เดินทางไปไหนต่อไหนได้ทุกที่ค่ะ ยกเว้นการเดินทางกลับประเทศไทย
ก่อนที่จะเดินทางมาถึงไทยนะคะ ถ้าเที่ยวบินลำนี้ที่สื่อจับจ้องกันอยู่ ได้รับการยืนยันว่าเป็น Gulfstream หก จี หกห้าศูนย์ ที่เป็นเครื่องบินส่วนตัวของคุณทักษิณชินวัตรใช่จริงๆ